ท่องตำนานไปกับอริชัย
สวดมนต์ข้ามปีเถิดนาพวกเรา ความทุกข์ความตรมความเศร้า ที่ผ่านมาจะได้หมดไป วัดไพรพัฒนาอยู่ที่ภูสิงห์ศรีสะเกษนั่นไง หากท่านนั้นอยู่ไม่ไกล ขอเชิญกันได้ด้วยความยินดี วัดเทพตรธรรม มารามบายตึกเยีย บอกท่านให้เคลียร์เชิญสาธุชนสวดมนต์ข้ามปี ใครอยู่ไม่ไกลขอเชิญได้ที่ประทุมธานีสำนักสงฆ์ของบ้านอากาศอีกทีเชิญน้องพี่สวดมนต์รวมกัน พี่น้องทั่วไทยใกล้ที่ไหนเชิญได้ทุกที่
พบกับพิธียิ่งใหญ่
สวดมนต์ข้าม
ของวัดไพรพัฒนา
เสริมบารมี
สวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำความดีข้ามพศ
พอหลวงปู่สวงทุกวัด
ช่วงเวลาดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หลวงปู่สวงชื่อเสียงลือลั่นชาวบ้านทั่วกัน
หลายคน อาจจะคิดถึงการเฮฮาปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนๆชวนไปเขาดาวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ศรัทธา
แต่สถานการณ์ในตอนนี้ ที่ไม่ควรไปเบียดเสียดกับคนเยอะๆแบบนั้น ลองเปลี่ยนมาเป็นการไหว้พระทำบุญ สวดมนต์ข้ามปี เพื่อทำจิตใจให้สงบ เสริมสิริมงคล เพิ่มความเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ใครอยู่ใกล้ที่ไหน ก็เลือกไปที่นั่นได้เลย ขอเชิญชวนสำหรับชาวศรีสะเกษ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง และญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธาหลวงปู่สวง มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ทำความดีข้ามพศกัน ณ วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ต่อหน้าสรีระหลวงปู่สวง โดยหลวงพ่อพุธเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวง และมีความกตัญญูเป็นเลิศ ได้จัดให้เริ่มงานตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมี หนึ่ง พิธีบวชเนกขัมมะบารมี สอง การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สาม พิธีทอดผ้าป่าบูชาครูจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กอง กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อสมทบทุนสร้างวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง และท่านใดที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ จะได้รับเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นยิ้มรับโชค พร้อมจีวรหลวงปู่สวง หรือหากท่านใดไม่สะดวก ก็สามารถโอนปัจจัยร่วมบุญในครั้งนี้ได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี แปดหกหนึ่ง ศูนย์ สี่เจ็ดสี่ห้าสาม สี่ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา สร้างบนดบหลวงปู่สวง เลขที่บัญชี สาม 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 ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 แปด ห้า แปด สาม เจ็ด สี่ สาม ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ต่อหน้าสรีระหลวงปู่สวง และรับพรจากหลวงพ่อพุธวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวง เพื่อเป็นสิริมงคลต่อท่านและครอบครัว หลังจากที่สวดมนต์ข้ามปี และรับพระจากหลวงพ่อพุธแล้ว เช้าวันแรกของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาร่วมทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่กัน เริ่มปีใหม่ด้วยการทำบุญ เพื่อชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ก่อนจากกันในคลิปนี้ เราจะมาร่วมรับพรจากหลวงพ่อพุธวายโม ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวงกันนะครับ นมัสการครับ
เจริญพรในเนื่องในโอกาสปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยทางวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็ได้จัดสวดมนต์ข้ามปี ทำความดีข้ามพศ แล้วก็ได้จัดให้มีการบวช เนกขัมมะบารมีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน มีการทอดผ้าป่าบูชาคุณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กอง กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา รายได้สมทบสร้างอาคารเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง
ครับ
วันที่หนึ่งก็ทำบุญตักบาตร ต้อนรับ ปีใหม่
ครับ
ฉะนั้นในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอ อำนวยพรให้ พี่น้องญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เพิ่มทรัพย์รับโชคตลอดไป เจริญพร
ครับสาธุครับนมัสการครับ
จึงขออวยพรในปีใหม่นี้ร่ำรวยเงินตราการงานเจริญก้าวหน้าทุกคนที่มา อยู่ดี กินดี